4 ช่องทางแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้ง รับรางวัลตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 ล้านบาท 1. แอปพลิเคชันตาสับปะรด โดยการดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือ App Store และ Google Play แอปพลิเคชันตาสับปะรด สามารถรายงานสถานการณ์ได้ทั้งข้อความภาพ เสียง หรือวิดีโอ 2. ศูนย์รับแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้ง หมายเลขโทรศัพท์ 021418860 021418579 และ 021418858 ค่ะ 3. สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดและกรุงเทพมหานคร 4. บริการสายด่วน กกต. 1444 สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสทุจริตในการเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ประสานความร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการรักษาความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้แจ้งข้อมูลการทุจริตการเลือกตั้ง ทำดีมีรางวัลให้ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ